นะคะ
ก็เดี๋ยวเราสวดมหาจักรพรรดิให้ให้ให้เขาแล้วกันเนาะ
อ่าได้ครับรวมกันเลยอาจารย์เรนนี่นำเลย
ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานขอโน้มกระแสผลบุญบารมีนี้นะคะให้ถึงแก่ดวงจิตวิญญาณถึงเราจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตามแต่เราก็มีจิตที่อยากจะมอบให้ขอให้ทุกคนหลับตาตั้งจิตดีๆนะเพราะการหลับตาตั้งจิตและการกำหนดจิตเนี่ยจะทำให้ส่งถึงแก่ดวงวิญญาณที่เขานะคะไร้ซึ่งร่างกายสังขารดังนั้นขอให้ทุกคนนะคะ อธิษฐานจิตให้ตั้งมั่นให้เป็นสมาธิ แล้วก็โน้มกระแสผลบุญและสวดบทมหาจักรพรรดิเริ่มต้นจากนะโมตัสสะก่อนเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะทาพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภรัตสีสหาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ ทาพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภรัตสีสหาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ ทาพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภรัตสีสหาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ ทาพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ ทาพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ ทาพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะทาพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะทาพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ ทาพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นสมาธิ ขอส่งกระแสบุญ มหาบารมี ในการปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณ ขอจงโปรดรับบุญกุศล จากข้าพระเจ้าและคณะญาติธรรมทั้งหลาย นะคะขอจงโปรดรับบุญนับแต่บัดนี้ ท่านใดที่ทุกข์ ขอให้พ้นแล้วจากทุกข์ทั้งหลาย ท่านใดที่มีความสุข ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากท่านใดที่ถูกกักขัง ถูกคุมขังเอาไว้ ซึ่งชะตาวิบากกรรมขอให้จงโปรดรับบุญกุศล และจงปรับภพภูมิ อยู่ในภพภูมิที่ดี เราทั้งหลายขอโน้มกระแสผลบุญมหาจักรพรรดิณบัดนี้ ขอให้จงถึงแล้ว แก่ดวงวิญญาณ ที่ตกทุกข์ได้ยากณเบื้องหน้านี้เถิน
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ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  อนุโมทาม
ทามิ
ิ